สวัสดีนะครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันจริงๆนะครับ มีหลายคนถามมาเรื่องซื้อรถอะไรดีนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่เพิ่งเรียนจบนะครับ อยากมีรถเป็นของตัวเองออกมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ หรือคนที่พอมีกำลังจะไปดาวน์รถละ แต่สุดท้ายพลาดนะครับ ไม่สามารถผ่อนชำระได้ตามเงื่อนไขที่ตกลงกับเขาไว้ เพราะอะไร หลายคนไม่เคยประเมินเลยครับว่าการมีรถนั้นมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือเติมน้ำมัน ผ่อนเขารายเดือน มันมีค่าใช้จ่ายแฝงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณเนี่ยควรจะต้องสอดคล้องกับชนิดของรถที่คุณกำลังจะเลือกซื้อ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะ มีเรื่องเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันนะครับ การที่คุณจะมีรถหนึ่งคัน มีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องรับผิดชอบ คิดเป็นต่อเดือนต่อปีอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ ค่างวดการผ่อนรถ ถ้าเกิดคุณซื้อสดก็ดีไป แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ คนที่ซื้อรถจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ จะมีค่าผ่อนรายเดือน เดี๋ยวเรามาเป็น case study กันดีไหมครับ เช่น คุณมีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ละ คุณไม่ได้มีภาระอะไรนะครับ สิ่งที่อยากให้คุณได้จากคลิปนี้เนี่ย คือเรื่องของการวางแผนทางการเงินก่อนที่จะซื้อรถยนต์นะครับ ถ้าเกิดคุณจะต้องผ่อนค่างวดของไปนะครับ ค่าใช้จ่ายที่สองต่อปีเนี่ยก็คือประกันภัย โดยเฉพาะยิ่งเป็นรถใหม่เนี่ยยังไงก็สมควรมีประกันภัย ตรงนี้คุณต้องเตรียมไว้ หนึ่งหมื่น บาท หรือถ้าเกิดคิดเฉลี่ยออกมาเป็นรายเดือนจะตกอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ข้อที่สาม ข้อถัดไปคือพรบและภาษีคิดเป็นเลขกลมๆแล้วนะกันนะครับ แต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน โดยเฉลี่ยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทละกันนะครับ แน่นอนครับ รถจะเคลื่อนตัวออกไปได้ คุณจะต้องเติมน้ำมันถูกไหมครับ การที่คุณจะมีรถวัตถุประสงค์ต้องชัดเจนนะ ขับไปทำงาน ขับไปเที่ยว ขับกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเอาแบบเฉลี่ยละกันสัปดาห์หนึ่งที่คุณจะเติมไหวขั้นต่ำสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยตกเดือนละ สี่พัน บาทนะครับ การที่คุณใช้รถเนี่ยอย่าลืมนะครับ รถเป็นเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่วิ่งบนท้องถนน ค่าบำรุงรักษา ก็จะคิดตามระยะทางหรืออุบัติเหตุต่างๆ ถ้าเกิดเป็นรถใหม่เนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ สมัยก่อนเราไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย เราไม่เคยเตรียม budget หรือเผื่อเงินเดือนของเราไว้เลยในการค่าบำรุง ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ บางทียางถึงรอบต้องเปลี่ยน อันนู้นอันนี้เสียมีบ้างนะครับ ถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมจะเตรียมเงินไว้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในการบำรุงรักษารถต่อปี เป็นรถขนาด เครื่องไม่เกิน สองพัน ซีซี เนาะ เป็นรถรถเก๋งทั่วไปนะครับ อีกอันนึงที่น่ากลัวมากเลย ที่มันจะตามมาหลังจากที่คุณมีรถคืออะไร ผมใช้คำว่าจิปาถะละกัน ด้วยความที่เรามีรถใหม่ บางทีเราอยากขับรถไปต่างจังหวัด เห็นไหมฮะ มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้จาก case study นี้เนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีภาระอะไรเลย ผ่อนรถต่ำกว่าหมื่นด้วย แต่สุดท้ายนะครับ ผมเห็นมาเยอะละ โดยเฉพาะไม่เคยประเมินเรื่องน้ำมันต่อเดือนเลย แล้วจิปาถะเยอะมาก ไปเที่ยวต่างจังหวัด ต้องมีค่าโรงแรม ค่าน้ำมัน ใช่ไหมครับ ยิ่งวิ่งไกลค่าสึกหรอก็มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสมควรจะต้องวางแผนทางการเงินของคุณ ก่อนที่คุณจะซื้อรถนะครับ ถ้าเกิดจาก case study ตัวนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายที่ตกต่อเดือนเนี่ย ถ้าเกิดมาหารเฉลี่ยกันแล้วนะครับ คุณผ่อนรถ เจ็ดพัน ก็จริง แต่ว่าคุณมีรายจ่ายตกเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ นี่ผมใส่จิปาถะไว้แค่ สองพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับ คิดเป็น โอ้ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ที่คุณจะต้องใช้จ่ายกับรถคันนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้น มองให้ขาดนะครับ วางแผนเรื่องการเงินให้ดี เพราะว่าผมจากประสบการณ์ผมเนี่ย เห็นมาหลายท่านแล้ว มีเงินผ่อนรถ ไม่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ มีเงินผ่อนรถ แต่ไม่มีเงินที่จะไปเที่ยวที่ไหน มีเงินผ่อนรถ แต่ไม่มีเงินสำรองเพื่อที่จะเปลี่ยนยาง แบบนี้ สุขภาพทางการเงินที่คุณมี และสุขภาพของรถมันจะไม่ดีนะครับ สุดท้ายคุณจะเสียเครดิตกับไฟแนนซ์ที่คุณผ่อน รถอาจจะถูกยึด หรือไม่มีความสามารถในการผ่อนจนเกิดปัญหาสะสม ยังไงฝากเรื่องพวกนี้ ผมตั้งใจจะแบ่งปันให้คุณพิจารณาให้ดี โดยเฉพาะวัยรุ่นมือใหม่นะครับ น้องๆที่เพิ่งจบการทำงาน หรือคนที่เพิ่งได้รับการปรับเงินเดือน อยากจะออกรถสักคันหนึ่ง อยากให้คิดและพิจารณาให้ดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ในการวางแผนการเงิน ก่อนที่คุณจะมีรถใช้สักหนึ่งคัน ขอบคุณมากครับ